อันนี้แม่สมหมายค่ะเจ้าของร้านค่ะน่ารักค่ะ อันนี้น้องๆค่ะทักทายได้นะคะ น้องๆ FC ค่ะ FC แม่มัมค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะ จัดมาค่ะจัดมาร้านไซทองค่ะมีครบทุกอย่างค่ะรับจัดค่ะ ดูการจัดถ้วยนะคะร้านไซทองเหมือนเดิมค่ะ ถ้วยละ25 บาทนะลูก
ครับ
ปักดอกไม้นี่ ตามใจใช่ไหมหรือว่า ตามที่เราคิดตามดีไซน์ใช่ไหม
ตามที่เราคิดตามดีไซน์แล้วก็บางคนก็มีลูกค้าแบบ request มาครับ
ว่าเอาสีนี้จะไหว้
ใช่
องค์แม่นี้องค์พ่อนู้น
ใช่ครับ สามารถสั่งได้ครับ
อ๋อสั่งได้ค่ะ ทำตามออเดอร์ว่างั้นเถอะ
ครับ
มาดูกันค่ะจะจัดกี่นาที เรามากดดันกันค่ะ <laughs> โอ้ยพวกนี้2 นาทีก็เสร็จแล้วมั้งแม่ว่านะจัดทุกวัน
ครับ
แต่ไล่สีกันสวยเนาะ
ครับ
ใช้กี่ดอกไม่รู้ใช่ไหมลูก
ก็แล้วแต่อะครับแล้วแต่ขนาดดอกด้วยครับ
อันนี้คือดอกอะไรสีม่วงเนี่ย
อ่าแคสเปียครับ
อะไรนะลูก
แคสเปีย
อันนี้คือ
อันนี้คือมัม
มัม
มัมคาร์เนชั่น
คาร์เนชั่น
ครับ
อ๋อ
แล้วก็แต่งด้วยใบพุด
ไปพูดแต่งเข้าไปแต่งไปกี่อันก็แล้วแต่
ครับ
ขอให้ออกมาสวยงาม
ให้มันสวย <chuckles>
แต่จัดทุกวันมันรู้แนวแล้วเนาะลูกเนาะว่าจะใส่ยังไงให้มันดูพอดี
ใช่ครับ
ถ้าแม่มัมจัดนี่ก็คงจะนะต้องใช้เวลาเพราะไม่รู้จะเอาไหนไปก่อนไม่รู้จะเอาไหนเข้าข้างหลัง
<chuckles>
จะยัง
ครับประมาณนี้
เรียบร้อยค่ะ ราคาเท่าไหร่นะลูกอีกที
25 บาท
25 บาทแป๊บเดียวค่ะแล้วก็จัดสวยด้วย มาตลาดสี่มุมเมืองมาแวะดูนะคะร้านไซทองค่ะ ร้านโปรดทุกร้านที่แม่มาอาจจะร้านโปรด มาแล้วค่ะ FC คนใหม่ค่ะร้านดอกไม้ไซทองค่ะ
<chuckles>
กุหลาบแก้บนดอกไม้มูเตลูค่ะรับจัดของแก้บนทุกชนิดเบอร์โทรค่ะ แม่หวัดดีค่ะมาเอาขนมร้านน้องทรายค่ะ เขาเปิดหรือยัง ไม่เป็นไร หนูสั่งแล้ว สั่งไลน์มาสั่งแล้วมาเอาของเฉยๆเปิดแล้วใช่ไหม ร้านโปรดร้านประจำค่ะ
ทานละ
พานบัว บัวกี่ดอกนะ
10 ดอก
10 ดอก แล้วราคาเท่าไหร่ลูก
80 บาท
80 บาท พร้อมพานใช่ไหม
ใช่
ยกให้แม่ดูสวยๆหน่อย ว้าว 80 10 ดอกพร้อมพานนะคะ แล้วส่วนที่เหลือจะเป็นที่จัด
อันนี้จะเป็นแก้วรองบัวสวรรค์ ตามเอแก้วละ
ตามที่เห็นเมื่อกี้ใช่ไหม แล้วมาทำมาจัดใส่ดอกพุธกับบัวสวรรค์แล้วยิงเท่าไหร่ลูก
ใช่ 25 บาท
25 บาท
ก็จะมีดอกมัม
ดอกอะไรนะคะ
ดอกมัม
อ๋อ ดอกมัม อันนี้เท่าไหร่
25 บาท
25 บาท จัดสวยค่ะ จัดเป็นพุ่ม อะไรอันเล็กนี่เหรอลูก
เท่ากัน
เท่ากันทำไมมันเล็กล่ะ
อันนี้ ตัดสั้นนะคะ
ตัดสั้น แล้วแต่คนชอบใช่ไหม ปักสั้นปักยาว เขาเรียกดอกมาเหมือนกันแต่เป็นสีเหลือง ราคา 25 บาท สีขาว
25
25 บาท แล้วก็เป็น
อันนี้ก็25
25 บาท บัวสวรรค์นะคะ ค่ะแม่มัมค่ะ วันนี้เรามาดูร้านดอกไม้ตลาดสี่มุมเมืองนะคะ ดอกดาวเรืองมะลิกุหลาบรักค่ะ ร้านเนี้ยเขาขายดาวเรืองค่ะ ดาวเรืองนี่รับมาจากสุรินทร์โคราชนะคะ โดยที่ทางร้านทางสวนมาส่งเอง ส่งทีก็เป็นรถกระบะประมาณ 5-6 หมื่นดอกอะค่ะ ถุงเนี้ยนะคะ100 ดอกค่ะ ประมาณถ้าวันนี้วันโกนเนี่ยประมาณ120 บาท แต่ก็ขึ้นลงตามความต้องการของลูกค้า ถ้าวันธรรมดาก็จะถูกหน่อยค่ะ เนี่ยค่ะ ร้านพรเจริญ สวยค่ะ ไปดูร้านอื่นๆบ้างนะคะ วันนี้วันโกนดอกไม้จะเยอะค่ะ เพราะเขาจัดเตรียม
คือไม่ให้เดินในคำพูน
เนี่ยค่ะ ดอกมัมเหลือง ดอกมัมขาว สวยทุกร้านเลยค่ะ สีขาวก็ดอกมัมนะคะ ดอกมัมสีขาวสีเหลือง ดอกไม้เยอะค่ะ ร้านจุฬาใบไม้ค่ะ น้องๆที่ร้านก็น่ารักค่ะ แนะนำดี ถ้าสนใจก็แวะมาดูได้นะคะ ตลาดสี่มุมเมืองค่ะ อยู่ต้นซอยเนาะ อยู่ร้านแรกเลยแหละ อย่าว่าต้นซอยเลยนะลูกเนาะ อยู่ร้านแรก อ๋อ แจกันดอกไม้แห้งค่ะ หรือดอกไม้ประดิษฐ์ ข้างล่างเนี้ย400ค่ะ อันนี้นะคะ และข้างบนก็1,200ค่ะ ดอกไม้กับพัดลมเป็น1,700นะคะ ราคา1,700ขอบคุณนะคะ แล้วนี่ก็หาง่ายค่ะ ตรงทางเข้ามาเลยค่ะ เข้ามาก็เจอ นี่ก็อีกแบบช่อหนึ่งนะคะ สวยทุกช่อค่ะ ไม่รู้จะว่าช่อไหนสวยทุกช่อ สวยทุกช่อจริงๆ ดอกไม้ประดิษฐ์หรือดอกไม้แห้งค่ะ อยู่ในโซนดอกไม้นี่แหละค่ะ มาชมสวยๆนะคะ จัดช่อสวยๆค่ะ เปิด 24 ชั่วโมงค่ะ สวยมากค่ะ ถ้ามีเวลาก็มาเดินดูนะคะ ร้าน แต่ละร้านเนี่ยเขาก็สวยทุกอย่างอะค่ะ จัดเป็นช่อให้เรียบร้อยค่ะ หรือจะจัดใหม่ก็ได้ค่ะ เขามีอุปกรณ์ทำเยอะแยะค่ะ จัดช่อใหม่ก็ได้ค่ะ ยังไงยังไงก็มานะคะ เปิด 24 ชั่วโมงค่ะ